ดาวเสาร์ย้ายครั้งใหญ่สี่ราศี รับทรัพย์ก้อนโตในรอบ สามสิบ ปี ข่าวดีกำลังมา โชคลาภมาหา อันดับหนึ่ง ชาวราศีตุล ในช่วงเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ ความสำเร็จมาเยือนตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปีเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องเงิน ถือว่าดีมากๆ ความสำเร็จทางด้านการเงินจะเริ่มปรากฏ มีโอกาสรับทรัพย์รัวๆ จากหลากหลายช่องทางในการทำมาหากิน ขอแนะนำให้ทำบุญช่วยเหลือคนชรา คนยากไร้ เพราะอานิสงส์จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าไปอีกขั้น อันดับสอง ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมาก ดวงชะตาดีขึ้นเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา สิ่งใดๆที่เคยคาดหวังในอดีต จะได้สมหวังในช่วงนี้ แถมบุญวาสนาทางด้านการเงินก็มาเยือน เป็นราศีที่มีโอกาสมีรายได้เข้ามาเยอะมาก แถมมีเกณฑ์ได้รับก้อนใหญ่อีกด้วย ขอแนะนำเคล็ดลับเสริมดวง ให้คุณนั้นทำบุญถวายปัจจัย ค่าน้ำค่าไฟ จำนวนเท่าอายุ บอกเลยว่าจะส่งผลทำให้ความก้าวหน้า และความสมหวัง ความรวยมาเยือนภายในเร็ววันนี้ อันดับสาม ชาวราศีธนู ดาวมฤตยูย้ายออกจากดวงชะตา ส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณเป็นสิ่งที่ดีขึ้นทันตา สิ่งใดๆก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ปัญหาจะเริ่มได้รับการคลี่คลายในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของการเงิน ถือว่าดีเป็นอย่างมาก ด้านรายได้จะมีรายได้เข้ามาไม่ขาดสาย ไม่มีปัญหาทางด้านนี้ ส่วนต่างๆจะเริ่มดีขึ้น การค้าการขายดี ยอดขายดีเทน้ำเทท่า ขอแนะนำให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับการบริจาค หรือการทำบุญตามมูลนิธิ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนเจ็บป่วย อานิสงส์ผลบุญจะทำให้การงานของคุณนั้นก้าวหน้าและกลับมาสดใส สุดท้ายนี้ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ลุยได้อย่างเต็มที่ จังหวะดวงกำลังจะดีมาก ยิ่งคุณขยัน ก็ยิ่งประสบความสำเร็จมาก ไม่ว่าจะทำงานแนวไหน ก็สำเร็จดังใจหมาย ส่วนเรื่องของการเงิน ถือว่าดีมาก สถานะของคุณจะดีขึ้นทันตาเห็น จะมีโอกาสร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ มีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นกว่าที่ผ่านมา เคล็ดลับเสริมดวง มีโอกาสให้ไปไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อานิสงส์ผลบุญจะทำให้หน้าที่การงานรุ่งเรืองเกินใจฝัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ